นายชยัน สิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการโครงการก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พระยาลิไทย โดยมีนางสาวชุติพรเสชัง นางพรเพชรเขมวิรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พลตำรวจตรีชาญวิทย์กนกนาค ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ หัวหน้าส่วนราชการ พร้อมด้วยคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุม โดยสมเด็จพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พระยาลิไทย พระองค์ได้เสด็จมายังเมืองพระบาง เมืองชายแดนทิศใต้ของรัฐสุโขทัย และทรงนำรอยพิมพ์พระพุทธบาทมาประดิษฐานไว้ ณ เมืองพระบาง ซึ่งปัจจุบันประดิษฐานไว้ในบนโดบยอดเขากบ วัดวรนาถบรรพตพระอารามหลวง ตำบลปากน้ำโพ อำเภอเมืองนครสวรรค์ ดังนั้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พระยาลิไทย และเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ จังหวัดนครสวรรค์จึงร่วมกับวัดวรนาถบรรพตพระอารามหลวง ในการจัดทำโครงการก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พระยาลิไทย ณ บริเวณยอดเขากบ วัดวรนาถบรรพต และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการต่างๆ โดยมีหน้าที่ให้คำปรึกษา เสนอแนะแนวทางการดำเนินโครงการก่อสร้าง พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พระยาลิไทย และเรื่องอื่นๆตามความเหมาะสมต่อไป